สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าป่าเข้าป่า หาเลาะเก็บเห็ดจ้าพี่น้องจ้าเวียกงานบ่สั่ง <laughs> หาเลาะเขาตะปาจ้าพาลูกเข้าป่าลูกสิอย่าไปนำมังหันเฮ็ดแม่มันหนอกหน่อยอยู่แน่ เฮ้ยเว้ยนอจ้าพี่น้องมาค่ะพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันค่ะมื้อนี้สิพามาเก็บเห็ด Pfifferling ค่ะพี่น้อง เห็ดน้ำฝนก็คือสิเบิดแล้วล่ะค่ะเพราะว่าไปเก็บมันหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะคงสิเบิดเสื้อแล้วเนาะค่ะนอกจากเพิ่นสิออกใหม่เนาะค่ะ จ้าพี่น้องมาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องดอกใหญ่ละไปบุเนาะค่ะ เบิ่งกันค่ะ กันไปนอนนั่นเด้ออย่าพากันไปนอนนั่น อันนี้ยังน้อยอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ยังน้อยอยู่ อันนี้กา โอ้ยถุงมือมาอยู่เด้อค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้ใส่ <laughs> นี่กาเลือกเอาได้แน่ละจ้ะพี่น้อง ดอกมันสั่นๆเนาะมันแรงว่างหันนะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกมันสั่นๆมันแรงว่างหัน นี่ฝนเพิ่งตกใส่ค่ะ พี่น้องเย้ายางมาพี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลูกไปยำเอาดอก ยำอ้ายมุนเบิดแล้ว ยากค่ะพี่น้องเอ้ยยาวกระดาษ จ้ะพี่น้อง ยากแน่พี่น้องเอ้ยยาวกระได ให้ อยู่กับพ่อเขาก็อยู่บ่ได้ห้องอยู่โกกโกกอยู่ ตำรวจสิเขาสิแจ้งตำรวจมาจับ ว่าเอามาเลี้ยงพ่อได้เป็นหมูนั่นล่ะจ้าเขาโคกเขาปลา ที่แรกก็ว่าสิเอามาตัวเดียว บัดนี้มันบ่แม่นตัวเดียวแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ทางยาเพิ่นเลี้ยงบ่ได้ เพิ่นก็เอามาทิ่มให้ เพราะว่ายาก็เฮ็ดงานเด้ ที่แรกเย้าสิเอาตัวตัวแดงมาเลี้ยงตัวเดียวนั่นล่ะจ้าโอ้ยโอ้ย ปีนก่อนเด้อค่ะพี่น้องโอ้ตายตกลงมาล่ะค่ะพี่น้องเย้าตก ไว้หันละเอายาก อืมเอายากคัก ขี้ดินมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> ไปจ้าพี่น้องไปต่อ จงไว้หันละเนาะค่ะซุ่มนั้นหันใหญ่ๆมันยังดอกสันๆอยู่ค่ะพี่น้อง บางหันมันแหลกเนาะ ไปต่อกันเลยจ้ะ จ้าพี่น้อง เก็บน้ำทางมาได้บนละดอกสองดอกก็ได้แน่แล้วจ้า นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งดอกใหญ่ล่ะ นี่จ้ะ ใหญ่แล้ว ซุ่มนี้ยังท่านใหญ่ ส่วนมากก็สิยังบ่ทันได้ใหญ่หั่นล่ะเนาะจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้อง มาเล็มเอาหมองเก่าละจ้ะ เล็มไปเล็มมาน้ำมูนี่ละจ้ะ ออกบ่หลายก็พอได้กินจ้ะหมองเหย้ามันออกบ่ค่อยหลาย หมองละยำสองยำน้อยๆจังซี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะ หมองนี้เป็นจังได <coughs> นี่จ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ ดอกบ่น้อยได้ใหญ่เติบละเด้เนาะ โอ้ยดอกน้อยๆมันก็มีอยู่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกนี้เอาได้แล้ว อันนี้ เอารถไปยัง <laughs> อืมดอกนี้ใหญ่ล่ะพี่น้องเนี่ย จ้ะ <coughs> มองนี่มองนี่ เอาได้บ่มีหมองเอาได้บ่โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเดี๋ยวถ่ายรูปกันเด้อจ้ะเด้อ จ้ะพี่น้อง เก็บเอารถเป็นยังนี่ใหญ่ล่ะนี่ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง ดอกพวงงาม ฝังไว้สักก่อน ถมไว้สักก่อน ทั้งพี่ ทั้งพี่จ้ะพี่น้อง ใหญ่แล้วค่อยพอมัน ดอกหนึ่งทั้งนี้ อันนี้มันหยังนี่ เห็ดเบื่อ <coughs> นี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ยลักษณะป่า ทางยาวกับเป็นลักษณะจังซี่ล่ะจ้ะ เห็ดกันยังบ่ทัน เห็ดเผิงหวานยังบ่ทันได้ออกจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงหวานยังบ่ทันได้ออก พามาเอาทั้งพี่จ้ะพี่น้อง คงสิใหญ่แล้วเนาะคิดว่า คิดว่าว่า บ่ใหญ่ บ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง ทางยายแก้วจะมาออกทีกันดีแท้ มันก็เป็นพืชไปอยู่ ทางนี้บ่ค่อยหลาย มองได้เฮ็ดออกดีๆนี่หมูป่าไปดุดบดมุนอุ้ยปุ้ยแหละจ้ะ ก็บ่เข้าใจมันคือกันมันหอมมันเนาะ มันหอมมัน นี่แหละจ้ะพี่น้องได้แน่แล้วจ้ะเดี๋ยวเย้าพาไปหาเล่มเอาอยู่ทางพุ่น ทางหม่องตีนเขาพุ่น แต่ว่าก็สิได้ปีนเขาอะนะจ้ะพี่น้อง ปีนเขามื่นตุยรวยละจ้ะ ไปจ้ะไปต่อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเก็บมาทีละดอกสองดอกก็บ่ได้ทายดอกค่ะอันนี้มันดอกงาม ดอกมันใหญ่เย้าก็เลยทายจ้ะพี่น้องเนี่ย เพราะว่ามัน อันมันนี่บ่ค่อยหลายนะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดนะ ไปต่อจ้ะ ดอกหนึ่งนอนแองแมงอยู่จ้ะพี่น้อง คือทรงซิมีอันเดียวนี่ล่ะ นอนแองแมงอยู่ เบิ่งห้อยหมูมันอัน นี่จ้ะพี่น้อง ห้อยหมูมันดุด โอ้เจ้าเห็นดอกเห็ดอัน นาแลจ้ะพี่น้อง อุ้ยเห็ดนาแลหลายดอกเลยพี่น้อง หมูมันดุดถิ่มไว้เบิ่งนะค่ะ หมูดุดถิ่มไว้ นี่จ้ะพี่น้อง ทั้งพี่จ้ะพี่น้อง อืม อุ้ยว้ายพี่น้องเบิ่งเบิ่งดอกน้อยมันดอกน้อยมันโรซี่อย่าดึงนะเอาโรซี่อย่าดึงไม่หาพี่น้องเฮ้ยเอาเอาเอาย่างตะขาหนึ่งหนึ่งหนึ่งปนก็กินซุเมื่อเอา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 โรซี่เอ้ยศูนย์แท้ดอกน้อยเก็บจ้ะดอกน้อยจ้ะพี่น้องสองดอกสองดอกโอ้ยเป็นออกแต่บันเดียวนี่ละจ้าออกแต่ดอนน้อยๆดอนนี่ละจ้ะเฮ็ดก็ได้เฮ็ดโอ้ยบ่แม่นสองดอกได้ค่ะพี่น้องสามดอกหมองอื่นก็ออกบนละดอกโอ้ยพี่จ้ะพี่น้องเบิ่งหมูมันดุดหมูมันเคลียหักเบิดโอ้ยได้เออเออเออยุงกัดเบิ่งแน่ล่ะจ้ะพี่น้องหมูดุดเด้จ้ะบ่แม่นเหย้าเฮ็ดเด้หมูดุดกองงายทองแพ่แว่พาว่าอยู่หมูมันดุดจ้ะพี่น้องหมูมันมันดุดเต็มไปเบิดเลยดุดทักดุดแน่เพิ่นดุดหากินน่ะนะค่ะเพราะว่ามันชื้นนะฝนตกใส่มันชื้นมันก็เลยดุดหากินจ้ะพี่น้องเย้าก็ได้จักน้อยแล้วล่ะจ้ะไปต่อกันเลยจ้ะนี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้าโอ้ยได้แต่ดอกละจ้ะพี่น้องจนกินขาจนเบิดดาวดอกน้อยๆนี่นี่จ้าโอ้เบิ่งแน่พี่น้องเอาบ่ได้เอาบ่ได้อืมมันก็ยังมีเรื่อยๆเนาะเกิดเกิดไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องอันเก่าเบิดอันใหม่ก็มานี่จะดอกน้อยๆดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องเออเออเออโอ้ยยุงกัดมือ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้อง หาเล่มเอาจ้ะพี่น้อง ผู้เฒ่าเขาเจ้าก็เก็บไปกินน้ำแน่ คนเขาเจ้าเก็บไว้กันน้ำอยู่ข้างๆทางจ้ะพี่น้อง ว่าตายตามกล้อง โทษหลายๆค่ะพี่น้องเฮ้ย เห็ดมันมักออกน้ำมันข้างทาง นี่จ้ะพี่น้องมองนึง เห็นน้ำโบบูจ้า นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกใหญ่เยอะ มาหมองสั้นๆอีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ย ขึ้นยากค่ะพี่น้อง เอามึงนี้สักก้อน เออมาเอาพี่จ้ะพี่น้องมาเนี่ย โอ้ยพึ่งเด้อจ้ะเด้อ มีหมามาจ้ะพี่น้อง ก็เลยได้ต้องไปจับลูกไปสักก่อน นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ตาย นี่พี่น้องสองดอก ใส่กระตาจ้ะ นี่ งามงาม เก็บจ้ะพี่น้องโอ้ยข้อหักข้อเวียงกลับไปนำปีหน้าสิจงไว้จังซี่ล่ะจ้ะสิบ่เก็บแล้วปีหน้าจงไว้ดอกไงจังซี่จังค่อยเก็บมวนเนาะพี่น้องเนาะเย้าปัจจัยห่อนโพดเนาะพี่น้องนี่จ้าสองดอกเด็กเอารถเป็นหยังเนาะนี่เนาะปีนมายากโอ้ย <laughs> เคลียร์มันขึ้นมาโอ้ยตายเฮ้อุ้ยอวบดีแท้พุ่นสองดอกโอ้ยเดี๋ยวไปหาหมองตั้งกระตาก่อนจ้ะพี่น้องนี่จ้ะพี่น้องบ่มีล่ะเบิดละติเฮ้ยเบิดละจ้ะพี่น้องเบิดแล้วบัดนี้ก็สิจงไว้ถ้าเอาแนวมันถันตัวบ่เก็บละบัดนี้จ้ะพี่น้องไปต่อจ้าตรงนี้จ้ะพี่น้องบ้านนี้เบิดมองไปแล้วมองนี้แล้วก็สิพาเมื่อล่ะจ้ะพี่น้องบ้านนี้ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกงามๆโรซี่จะไปขุดดินแม่เด้อ นั่งลงซื่อๆนั่งลงสั่นล่ะลูกโอ้ คือบอกง่ายแต่ว่า งามอยู่จ้ะพี่น้อง เนี่ยอย่าไปขุดดิน บอกง่ายแป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้น อืม โอ้ย ดอกหักดอกขาดเบิด รถสี่อย่าไปขุด ดอกเป็นเหี่ยวๆเนาะพี่น้องเนาะ หันมันแรง ดอกมันก็เลยเหี่ยว นี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่จ้ะพี่น้องงามอยู่เด้นี่ ยื้อไก่ยื้อไก่ <laughs> จ้ะพี่น้อง จ้ะนี่แหละจ้ะพี่น้องได้เนาะ พี่น้องยาวกสิลาพี่น้องซ้ำนี่สักก่อนเนาะค่ะเบิดมองไปแล้ว เนาะไปทั่วแล้วจ้ะพี่น้องบ่มีเนาะ ได้บนละยิบได้บนละยอยไปเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ได้เต็มก้นกระตาอยู่ค่ะพี่น้องเทิงเฮ็ดนาแหลเนาะนี่จ้ะพี่น้องนะคะพอกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบายจ้า